สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้อง ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งค่ะแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดบัวคำศรีเนาะจ้ะแอดบัวคำศรีเราบอกว่างวดนี้เจ็ดสองหก เก้าห้าหนึ่ง สองหกห้าหนึ่งหกเจ็ดกับแปดเก้าสำหรับแนวทางของแอดบัวคำศรีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขตารางอาจารย์คมงวดที่แล้วเข้าอะไรเอ่ยวะสั้น เอ่อ สามหนึ่งนะคะพี่น้องแต่ว่าข้างเทิงมาตาเลขหา <laughs> เนาะค่ะเนาะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เลขอัตราตารางอาจารย์คมบนมีสองเก้าหกสามศูนย์เจ็ดห้านะคะพี่น้องพยายามบอกให้ซาละเด้ พิจารณาน้ำเพิ่นใดค่ะพี่น้องมักอาจารย์ท่านใดก็จวดจาดน้ำเพิ่นอาจารย์ท่านนั้นโลดเนาะพี่น้องเนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะ ซุมื้อนี้เลขบ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะโดนก็เจ้าโดนปิดหลายค่ะ ก็เลยบ่ค่อยมีเลขลงให้นะคะพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายไพ่เด้อพี่น้องแชร์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ผู้ใดอยากอุดหนุนแจ่วบองยายไพ่อุดหนุนได้นะคะทักไปทางเพจยายไพสี แชนแนลได้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่อุดหนุนเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินตำไทยลุงนินเนาะจ้ะเด่นสองกับหกเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์สามสอง หกสามสอง เจ็ดศูนย์สอง ศูนย์สอง สามสอง ห้าสองเนาะจ้ะหกสอง หกสาม เจ็ดสองถ้าเป็นเบิ้ลก็หกหกกับสองสองเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของลุงนินเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดก็จวดจาดน้ำเพิ่นได้นะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเบิ้นบอกว่าเด่นลางเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งแนวทางเด่นลางดังเม็ดทรายเนาะเอ่องวดที่แล้วเข้าทั้งสามทั้งหนึ่งเลยเนาะจ้างวดนี้เพิ่นมีสุดสองตัวพร้อมเด้อพี่น้องเพิ่นวงกลมไว้แล้วตัวใดเน้นเนาะ สามเจ็ดหนึ่งคือเก่าเนาะจ้าสามเจ็ดหนึ่งเหมือนเดิมเพิ่นวงกลมไว้ ขยายขยายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอตามเพื่อนได้เลยนะคะพี่น้องดังเม็ดทรายเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเป็นสูตรเก่าเลขเด่นล่างงวดที่แล้วเด่นหนึ่งงวดนี้เด่นแปดแปดมาล่าง อืม แปดมาล่างหกบ่ดับแปดหกบ่พี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่เด่นมาได้บนล่างเนาะจ้างวดที่แล้วมาอ่าสี่ห้าศูนย์สามตัวตรงเลยนะคะพี่น้องงวดนี้งวดนี้เพิ่นบอกว่าหกสี่สองเจ็ดเก้านะคะหกสี่สองเจ็ดเก้าสำหรับแนวทางของ อ่าถุงเงินถุงทองเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเจนพารวยวาสันสองมาแน่นอนเน้นสามสองกับเก้าสองส่วนหาสองกับเจ็ดสองเป็นตัวรองแอดเจนพารวยพี่น้อง มาเบิ้งค่ะเอลเดนแล้วบอกว่าแนวทางเด่นข้างถึงงวดที่แล้วเข้าศูนย์สี่เด่นมาได้หนึ่งถึงสองตัวเนาะจากงวดนี้สี่ห้าเจ็ดเก้าสำหรับแนวทางเลขเด่นบนแบบสี่โตนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับเฉพาะหลักหน่วยแอสตางเนาะ งวดที่แล้วดับหก ดับหกไม่มาหน่วยบนเนาะค่ะมาสี่เนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดบ่มาหลักหน่วยเฉพาะหลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อเฉพาะหลักหน่วยบนเลขดับแอสตางเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนดินดอนเทวนครงวดที่แล้วเด่นเอาไหนเด่นเข่าเนาะค่ะเด่นสี่นะจ๊ะงวดนี้หกหนึ่งสองห้านะคะพี่น้องหกหนึ่งสองห้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะ ดับสิบหน่วยนะจ๊ะ สิบหน่วยบนนะคะพี่น้องสิบหน่วยบนเอสตางมามาสองเนาะ แสดงว่าสองหกไม่มาซ้ายทหารพี่น้องอีกสูตรหนึ่งนะจ๊ะเด่นสองสองมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสันพี่น้องคะบ่ว่าบนกับมาลางล่ะสายทหารเนาะ ต่อไปเลยจ้าแนวทางของสิบบนแอชวโรดเจ็ด เก้าหนึ่ง แปดศูนย์สองเลขหกโตมาสิบบนนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเซียนรุ่นว่าสันพี่น้องเซียน เซียนหลุน เซียนรุ่น เซียนรุ่น เด่นบนสามกับสี่เก่ากับ อ่าเก่ากับศูนย์อยู่หลักสิบเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่กันหาเก่าก็หาศูนย์ ต่อไปเลยจ้ะอาจารย์เต่านะคะอ่าเด่นสองเน้นสองศูนย์นะจ๊ะกับสองแปดสองสามเปลี่ยนตัวรองระว่างเบิร์นสองสองนะคะ พิจารณาได้พี่น้องถ้ามักสามโตแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของอาจารย์เต่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดสายฟ้างวดที่แล้วเข่าสามหนึ่งเนาะเด่นสามกับสี่สี่มาบนพร้อมงวดนี้เด่นหนึ่งกับสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดและสองเก้านะจ๊ะส่วนสามโตแคปหน้าจอแอดสายฟ้าเนาะต่อไปเลยค่ะแอดสุดปีดยายแพ้บ่ได้มาให้เบิ่งโดนแล้วเนาะพี่น้อง อ่าเก้าหกห้าห้าหกหนึ่งหกหนึ่งกับหกห้าข้างบนเด่นห้าข้างล่างเด่นหกเนาะจ๊ะ อ่าดับเจ็ดบนนะคะเลขตารางมีอยู่ที่หกหนึ่งห้าเก้านะคะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดได้น่ายายแพ้ว่าก็จะให้แปดมาล่าง น่าจะเป็นหกแปดแปดหก เดาได้พี่น้องเพราะว่าเลขรถยายไพออกเบิดแล้วเนาะงวดก่อนออกสี่สองงวดนี้ออกสามหนึ่ง นะคะเหลือสามหกแปดเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนตำเล่าก็ออกบ้านเลขที่หกศูนย์เนาะจ้ะงวดก่อนออกอ่ารถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งเนาะพี่น้องสี่ห้าเก้าพะนะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง แนวทางแอดหนูน้ำนะจ๊ะแอดหนูน้ำนะคะน่าจะเป็นสูตรใหม่ของเพิ่นเพราะว่าสูตรเก่างวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะมาเบิ่งสูตรใหม่ของเพิ่นหนึ่งสามแปดว่าสั่นมาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยแหละว่าสั่นสิบล่างแอดหนูน้ำต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดคมเนาะแบบสี่ตัวนะจ๊ะห้าอ่าสองห้าหกเก้ามาได้บนล่างเนาะ มาเบิ่งแบบสามตัวสี่เจ็ดแปดมาได้บนล่างสำหรับแนวทางของแอดคมต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดชนะพลเนาะพี่น้องแอดชนะพลบอกว่าเลขบ่เป็นตามาลางได้พี่น้องงวดที่แล้วดับศูนย์เอาอยู่ได้ออกสามหนึ่งว่าสั่นงวดนี้ดับหนึ่งหนึ่งไม่มาล่างว่าสั่นแอดชนะพลว่าเอาผู้ใดมักหนึ่งกับจวดจ่าใดคือเก่าผู้บอกว่าอ่าเด่นอ่าล่างไม่น่ามาใครชนเด่นให้เก็บไว้เด้อว่าสั่นเพิ่นว่าแอดชนะพลละว่าเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เลขเด่นบนล่างเนาะอาจารย์กรกาฬสินธุ์แล้วบอกว่าหกกับเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทางเด่นบนล่างเนาะจ้ะ อุ้ยสามกับเก้าแม่นหกกับเก้าเนาะพี่น้องพิจารณาได้สำหรับแนวทางเลขเด่นอาจารย์กรกาฬสินธุ์ว่าแม่นเบิดระบบพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า